ลำดับต่อไปตั้งใจรับศีล
ฟังธรรมกล่าวสัตย์เลย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิฏฐิ ง
อามะ
ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เอาใครที่มีผ้าถือผ้าไว้ถือผ้าเอาผ้ามาใส่แขนไว้ถือไว้ เอาที่ผ้าไทยเอาไปแบ่งกันถือเลย เอาถือทั้งหมดนั่นแหละ ยกผ้าไทยขึ้นวาง อุ้มเอา ใครที่มีผ้าใครที่มีผ้า เอาไปเลยแบ่งกันไปถือแบ่งกันอุ้มเอา
ต้องแบ่งกันนะครับ
ให้ป้าแตนด้วย
ลำดับต่อไปนะครับ กล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตาม อิมังพันเต
อิมังพันเต
สัปริวรัง กฐินนะจีวรทุสัง
สัง
สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ อิมัง
อิมัง
สัปริวรัง
สปริวรัง
กฐินนะจีวรทุสัง
อิน สัง
ปฏิคันหาตุ
ปะกิคันหา
ปฏิคันฆเหตวา จา อิมินาทุเสนะ กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
ทารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
อิคารตัง
หิตายะ สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญโปรดรับ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญผู้รับ
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็แล ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
โปรดการกฐินด้วยผ้าผืนนี้
โปรดกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เอามา เอามา บ่ได้มีผ้า เอามาเบิดเด้อ บ่ได้อุ้มอยู่ใส ผ้าขาวน่ะ เอามา บ่ได้มีผ้าขาวก็เอามา มาวางไว้นำกันนี่ละ วางไว้ก็ได้ วางไว้ นั่นก็ได้ เอาวาง วาง วางนำกันนี่ละ วาง ทางเทิงมันเต็มแล้ว เอาไว้ทางใต้ก็ได้ ไว้ทางใต้ก็ได้
ที่มีผ้ามาเลยครับ มาทั้งหมดเลยครับ
มาเด้อ เอามา ผ้าขาว เอามา ผู้ใดมีอุ้ม ผู้ใดอุ้ม ผ้าขาว ผ้าเหลือง ผ้าเอามาเบิดละ